ครับก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่ามีทุกๆคนมีแฟนคลับมาหาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ทาง EVEANDBOY ได้เชิญผมกับเฮียมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่2
ใช่ครับรู้สึกเหมือนกันครับตื่นเต้นเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆไม่ใช่มีแค่เราสองคนก็จะมีแม็กนัทติวเตอร์ยิมด้วยนะครับผมก็
อืม
ขอบคุณที่ทาง EVEANDBOY นะครับผมที่เชิญพวกเรามาด้วยขอบคุณมากๆครับ
ได้ลองร้องเพลงไหมคะวันนี้เป็นไง กิจกรรมบนเวทีเป็นยังไงกันบ้าง
ร้องเพลงเป็นยังไงบ้าง
อ๋อสนุกมากเลยครับ
<laughs> ก็ยัง
ใช่ครับ
สนุกบวกความตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกครั้งที่ขึ้นเวที
อืม
เออ
ก็
โชว์กับการร้องเวทีมาค่อนข้างหลายรอบแล้วเหมือนกัน
ก็ยังมีบ้างนิดหน่อยครับ
ก็เกมปกติฮะ <laughs> ก็พยายามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่อนคลายมากที่สุดครับผม
วันนี้ดีกว่าค่ะซนอะไรยังไงคะที่มาของด้อม
ซนซนเป็นไงฮะ
อ๋อ <chuckles>
ซนซนคือชื่อด้อมของซีหนูนิวเองเพิ่งประกาศไปเมื่อวานแล้วก็เราก็ทำคลิปท่าเต้นน่ารักน่ารักแล้วก็บอกน้องเป็นทาสแมวเราเป็นทาสหมาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พี่ออฟได้ช่วยคิดเพลงแล้วก็เรารู้สึกเราอยากทำอะไรพิเศษที่ไม่ได้แค่ประกาศว่าเออชื่อด้อมนี้นะอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบก็สามารถเต้นแล้วก็มาแท็กหากันได้นะครับ
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปอ่ะ
ก็เพราะว่า <chuckles> ผมกับเฮียชอบซนครับแล้วก็ทุกๆคนแฟนคลับในแฟนคลับของพวกเราก็ชอบซนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอามาต่อ <chuckles> เอามารวมกันครับก็เป็นซนๆก็หมายถึงว่ามีผมกับเฮียที่ซนแล้วก็มีทุกๆคนด้วยครับก็อยู่ด้วยกัน
ใช่
แล้วก็แต่ถ้ามองเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น
ใช่
ZON ZON ครับก็คือ
ใช่ครับ
C Only NuNew หรือว่า
อ่ะพูดเองนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้น้องพูดเอง
C <chuckles> ก็
เฮียโอ้โหเฮียจะพูดหน่อย
อ้าวอยากอ่ะเฮียพูด <chuckles>
ใช่
อะไรนะฮะ อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษก็เป็น ZON ครับผมก็แบบเออ C Only นูนิวอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักคุยกันน่ารักน่ารัก
<chuckles> แล้วก็นุนิว Only C ด้วยครับ
<laughs>
แต่ก่อนที่มันจะได้ชื่อนี้มาค่ะมันมีหลายชื่อไหมแบบว่าที่คิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มากขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเราเคยโพสต์แล้วก็ทุกคนก็ชอบชื่อซน เพราะว่าซนมันมีแบบซีหนูนิวแล้วก็ซนอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความซนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะเอาเด็กซนอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่ามันธรรมดาไปอย่างเงี้ย ก็เป็นซนๆฮะ รู้สึกว่ามันเล่นได้หลายคำแล้วก็รู้สึก สบายใจดีกว่าที่เลือกชื่อด้อมนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะหรือว่ามันเป็นเพราะมีตัวซอโซ่นอหนูด้วยเลยแบบรวมกันมาเป็นคำนี้ด้วยหรือเปล่า
ซอโซ่
ซอโซ่ก็คือพี่ซีนอหนูก็คือนุนิวไงก็เลยเหมือนเอาเพราะมันลงตัวด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับอันนี้ก็ด้วยเหมือนกันครับ
ใช่
ขึ้นเทรนด์ทวิตด้วยยังไงมันข้ามคืนมาขนาดนี้แล้ว
โอ้ตรงนั้นต้องแบบขอบคุณแฟนคลับมากๆเนาะที่แบบคอย support พวกเรานะครับผมจริงๆเรารู้สึกดีใจมากๆเห็น feedback หลายๆอย่างมากก็ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเล่นเทรนให้กำลังใจเราแล้วก็ทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
อืมใช่
อยากรู้ว่าเพลงที่เราแบบปล่อย teaser ออกไปเนาะเป็นยังไงมันจะมีเต็มเพลงไหมคะ
อ๋อทั้งอ๋ออันนี้คือทั้งเพลงอันนี้คือทั้งเพลงแล้วครับ
เต็มเพลงแล้ว
ใช่ครับอันนี้เต็มเพลงมีเท่านี้ครับ
อารมณ์แบบว่าเหมือนสโลแกนด้อมอะไรเงี้ยครับผม
อืม
โอเคคำถามสุดท้ายค่ะ1
ใช่
ล้าน follower เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับก็รู้สึก ดีใจมากๆเลยที่มาถึง <chuckles> 1 ล้าน 1M แล้วครับก็วันนั้นก็มีทุกๆคนมีแฟนคลับมาเล่นเทรนด์ให้เยอะมากๆเลยครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณเฮียด้วยขอบคุณ
ขอบคุณเฮียด้วยเหรอ
ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณพี่ๆทุกคนดูมันดิแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนซีรีส์นิ่งเฮียที่ทำให้ผมมี มีวันนี้ได้ครับก็เติบโตมาจากเพราะทุกๆคนเลย
อ่ะอันนี้พอ1 ล้านและคลิปต่อไปยังไงดีคะ
<laughs>
เราต้องคิดแล้วนะ
ทริปต่อไปเป็นทริปที่น้องพาผมไปครับผมแต่ทริป1 ล้านเดี๋ยวขอคิดไว้ก่อนก็มีในหัวบ้างแหละ
อืม
ยังไงคะตอนนี้แฟน
ซีกับนุนิวรู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าปล่อยคลิปออกมาแล้วแบบคนมาเต้นตามร้องตามอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับ
โอ้ยต้องรู้สึกดีอยู่แล้วถ้ามีคนแบบว่าร้องตามเต้นตามอะไรเงี้ยที่จริงเราอยากอัดเป็นเสียงตัวเองแต่เราไม่ได้มีเวลาไปอัดครับผม
อืม
น่ารักดีฮะ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะฝากถึงแฟนๆซนๆหน่อยที่คอยให้กำลังใจและ support เรา
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับมามีเจจีอาหมวยอาม่าป๊าป๊าเป่าเป้ทุกคนในซนๆเลยก็ อย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปไหนนะครับช่วงนี้ก็เราอาจจะเจอกันบ่อยก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาเจอกันทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็อยากให้ support พวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้เราก็มีชื่อของพวกเราแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน <chuckles> อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับชื่อซนๆนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราเนาะก็ขอบคุณมากจริงที่ support ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลย
อืม
โอเคค่ะ
อ๋อ
spoil EP ต่อไป
EP ต่อไป
ก็มีเรื่องหักเหลี่ยมฮะ
ใช่ครับจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับก็ต้องรอติดตามดูนะครับ
ฝากด้วยครับ Cutie Pie เนาะก็อย่างที่บอกเราตั้งใจทำมากๆก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขไปด้วยกัน